เริ่มวันนี้ กพท.อนุญาตชาวต่างชาติเฉพาะมีใบอนุญาตทำงานเข้าไทยได้พร้อมครอบครัวนายจุฬาสุขมานพผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่ากพท.ได้ออกประกาศกำหนดเงื่อนไขในการอนุญาตให้อากาศยานทำการบินเข้าออกประเทศไทยเพื่อผ่อนผันให้ชาวต่างชาติเดินทางมาในประเทศได้เพิ่มขึ้นเฉพาะกลุ่มผู้มีที่พักอาศัยในประเทศไทยและผู้มีใบอนุญาตทำงานในประเทศไทยเท่านั้นสามารถเดินทางเข้ามาได้พร้อมกับครอบครัวโดยผู้ที่เดินทางเข้ามาจะต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า สำหรับผู้เดินทางมาจากต่างประเทศตามที่ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำหนดไว้โดยมีผลตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคมเป็นต้นไปส่วนเครื่องบินพาณิชย์สำหรับนักท่องเที่ยวยังไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้าประเทศไทยทั้งนี้ผู้ที่จะเดินทางเข้าประเทศไทยจะต้องขอหนังสือรับรองจากสถานทูตไทยหรือกงสุลไทยจากประเทศต้นทางและเอกสารอื่นๆตามคำสั่งสบคอย่างเคร่งครัดและการเดินทางออกจากประเทศไทยสามารถทำได้โดยผู้โดยสารต้องติดต่อทางสายการบินโดยตรงและปฏิบัติตามมาตรการของประเทศปลายทางอย่างเคร่งครัดสำหรับประกาศฉบับดังกล่าวได้ยกเลิกข้อความบางส่วนจากประกาศกพท.เรื่องเงื่อนไขในการอนุญาตให้อากาศยานทำการบินเข้าประเทศไทยและใช้ข้อความใหม่เพื่อให้ผู้เกี่ยวข้องมีแนวทางปฏิบัติที่สอดคล้องกับข้อกำหนดออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพรกการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินและคำสั่งศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า หรือสบค.